สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเราก็มีรถเล็กเคคาครับมาชี้เป้ากันแล้วครับใครที่กำลังมองหารถกระป๋ออยากจะได้เอาไว้ใช้งานครับคันนี้เป็น Daihatsu ครับ S200P นะครับก็เป็นสีเดิมโรงงานครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้แบบนี้นะครับเครื่องยนต์ก็เป็นตัวหัวฉีดครับ660 cc ครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับดูแลรักษาง่ายนะแล้วก็จดเป็นกระบะบรรทุกเรียบร้อยครับ เสียภาษีกรมสรรพสามิตเรียบร้อยแล้วด้วยนะอันนี้สำคัญมากเลยนะครับก็ราคาตั้งไว้ที่ 199,000 บาทนะครับเงินสดดูรถได้แถวเดอะมอลล์บางแคครับคันนี้ก็สามารถติดต่อผ่าน ลิงก์ Facebook เจ้าของรถด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะถ้าเกิดลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของนั้นขายไปแล้วนะครับอันนี้ก็ ช่วยประชาสัมพันธ์ให้อย่างเดียวนะครับไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรนะครับเจอก็ช่วยบอกต่อให้เผื่อเพื่อนๆที่กำลังมองหารถเล็กเคคาแบบนี้อยากจะได้ไปใช้งานบ้างก็ลองดูแล้วกันครับแนะนำครับเป็นตัวจริงกันด้วยนะครับลองขับลอง test ดูนะครับ ก็ เจอก็นำมาฝากกันครับแล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยครับนะมีรถใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ